เราไม่รู้ว่าเราต้องไปตรงไหนกันแน่เพื่อที่จะแบบ รับเรื่องของเราจริงๆแล้วก็ช่วยจริงๆคือไปมาหลายที่มากค่ะ
พี่ไม่รู้พี่ไม่เคยเล่นนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ยาเสพติดจับได้ปุ๊บปั๊บได้เลยทองจับได้เลยค้ายาจับได้เลยอะไรอย่างเงี้ยคือพวกนี้ทำไมจับได้รวดเร็ว แต่คดีอย่างเงี้ยจริงๆเนี่ย เยอะมากนะความเสียหายนะ เป็นแสนแสนล้าน
ไอ้แชร์ลูกโซ่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ความโลภเท่านั้นมันเกิดขึ้นจากความไม่รู้ แล้วก็เกิดจากความเชื่อในเคสของแชร์ลูกโซ่ถ้าเราพูดถึงความยุติธรรมเนี่ย ผู้เสียหายเหล่านี้ ไม่รับความยุติธรรมเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขั้นตอนการที่จะเข้ามาร้องทุกข์ ไม่ว่าขั้นตอนในเรื่องของการติดตามทรัพย์หรือแม้แต่ตัวผู้ต้องหาในการที่จะติดคุกฉะนั้นวันนี้เรามองในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมนั้น ไม่ได้สอดคล้องกับบริบทมันจึงทำให้ แชร์ลูกโซ่มันระบาดขึ้นทุกวัน
กระทรวงยุติธรรม กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ กรมสอบสวนคดีพิเศษ สำนักงานป้องกันปราบปรามการฟอกเงิน กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี สมาคมธนาคารไทย สถาบันการเงิน และสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศ หรือ TDRI จัดเวทีระดมความคิดเห็น หามาตรการป้องกันและปราบปราม กรณีการเล่นแชร์ที่มีการฉ้อโกงประชาชนกับการฟอกเงิน มีข้อมูลที่น่าสนใจจาก TDRI ที่ระบุว่าประเทศไทยได้เข้าร่วมรับการประเมินการปฏิบัติงานตามมาตรฐานสากล ด้านการป้องกันปราบปรามการฟอกเงินและการต่อต้านการสนับสนุนทางการเงิน แก่การก่อการร้าย ในปี 2559 ถึง 2560 ผลการประเมินชี้ว่าประเทศไทยจะต้องศึกษาเพื่อปรับปรุงมาตรการป้องกันต่อต้านการฟอกเงินรูปแบบใหม่ เพราะความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ระบบการเงิน และการค้าการลงทุนในโลกปัจจุบันและอนาคต ช่วยให้การฟอกเงินเป็นไปอย่างซับซ้อนและตรวจสอบได้ยาก นายสามารถเจนชัยจิตรวนิชผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม และประธานสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่ระบุว่า ปัจจุบันแนวโน้มการฟอกเงินในกรณีธุรกิจเล่นแชร์หรือขายตรง ที่มีการฉ้อโกงประชาชนเกิดขึ้นจำนวนมาก จึงพยายามผลักดันให้มีการแก้ไขกฎหมาย พร้อมเพิ่มโทษผู้กระทำความผิดในฐานฉ้อโกงประชาชน และควรมีหน่วยงานที่กำกับดูแลโดยตรง ลักษณะ One Stop Service บริการแบบเบ็ดเสร็จ รับเรื่องราวร้องเรียนจากผู้เสียหายในคดีแชร์ลูกโซ่
วันนี้สถาบันวิจัย TDRI เนี่ยก็ได้ให้ความสำคัญเรื่องนี้ซึ่งมันก็สอดรับกับสิ่งที่ทางรัฐบาลนำโดยท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้กล่าวเป็นวาระแห่งชาติแล้วก็ได้มีการแถลงนโยบายเร่งด่วนต่อรัฐสภาเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องทำให้ได้ภายใน1ปีฉะนั้นวันนี้เองก็ต้องทำร่วมกันซึ่งผมเองเนี่ยในฐานะผู้ช่วยรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านสมศักดิ์เทพสุทินท่านก็เน้นย้ำให้นโยบายอยู่หลายครั้งนะครับกับกรมสอบสวนคดีพิเศษกับกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพและกรมบังคับคดีในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องของการฉ้อโกงประชาชนให้ได้ และในกลไกของสภาก็ได้ทั้งพรรคร่วมรัฐบาลสสไม่ว่าจะเป็นท่านสิริพงษ์เกี่ยวข้องพรรคภูมิใจไทยก็มีการเสนอยติการแก้ปัญหาแชร์ลูกโซ่และหนี้นอกระบบแล้วท่านสสนฤทธิ์ขำนุรักษ์พรรคประชาธิปัตย์ก็ได้มีการเสนอยติเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นสสพรรคพลังประชารัฐเองก็มีการเสนอเรื่องนี้ฉะนั้นวันนี้มันเป็นการตกผลึกร่วมกันในการที่จะต้องแก้ปัญหานี้ซึ่งผมคิดว่าวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่เราจะต้องมี บทความทางวิจัยที่จะมาสนับสนุนว่าเราจะแก้ปัญหาแชร์ลูกโซ่อย่างไร
โดยข้อมูลการปราบปรามการฟอกเงินในต่างประเทศและในประเทศไทยแสดงให้เห็นว่าการฟอกเงินในเศรษฐกิจสมัยใหม่มีแนวโน้มจะดำเนินการผ่านบุคคลและนิติบุคคลหลายรูปแบบเช่นบริษัทจดทะเบียนที่ไม่มีการประกอบธุรกิจจริงหรือประกอบธุรกิจบังหน้าทนายความและนักบัญชีซึ่งมักมีส่วนร่วมในการจัดตั้งบริษัทหรือในการบริหารจัดการธุรกรรมทางการเงินและการบัญชีของบริษัทที่เกี่ยวโยงกับการฟอกเงินบริษัทนำเที่ยวที่มักเกี่ยวโยงกับการโอนถ่ายเงินข้ามประเทศบริษัททัศน์ที่จดทะเบียนในต่างประเทศที่มักลงทุนในทรัพย์สินต่างๆแทนบุคคลที่ต้องการอำพรางตัวตน ธุรกิจเล่นแชร์หรือขายตรงที่มีการฉ้อโกงประชาชนและองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร สำหรับการกำกับดูแลความเสียหายที่เกิดขึ้นหน่วยงานราชการที่มีหน้าที่ดำเนินการแก้ไขโดยตรงเช่นการยึดหรืออายัดทรัพย์ของผู้กระทำความผิดล่าช้าบางครั้งทำให้ผู้กระทำความผิดมีการโอนย้ายถ่ายเททรัพย์สินที่ได้ออกนอกประเทศ
ในเคสของแชร์ลูกโซ่ถ้าเราพูดถึงความยุติธรรมเนี่ย ผู้เสียหายเหล่านี้ ไม่รับความยุติธรรมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขั้นตอนการที่จะเข้ามาร้องทุกข์ ไม่ว่าขั้นตอนในเรื่องของการติดตามทรัพย์หรือแม้แต่ตัวผู้ต้องหาในการที่จะติดคุกฉะนั้นวันนี้เรามองในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมนั้น ไม่ได้สอดคล้องกับบริบทมันจึงทำให้ แชร์ลูกโซ่มันระบาดขึ้นทุกวันซึ่งวันนี้เองทุกคนก็เห็นพ้องต้องกันไม่ว่าจะเป็น TDRI เองนะครับเขาก็มีการทำวิจัยมาแล้วว่า บทลงโทษ ไม่สมเหตุสมผล จึงเป็นแรงกระตุ้น ให้คนกระทำความผิด ซึ่งผมก็เสริมไปอีกว่า ท่านลืมมองมิตินี้ มิติของเหยื่อ กลายเป็นอาชญากรเสียเอง
ชนิดาภาฉิมพาลีหนึ่งในผู้เสียหายที่ลงทุนหุ้นของบริษัทแห่งหนึ่งเปิดเผยขั้นตอนการลงทุน เธอเล่าว่าถูกแม่ทีมชักชวนอ้างว่าจะได้ผลตอบแทนสูง20%ของการลงทุนและจะโอนเงินปันผลเข้าบัญชีให้ทุกวันที่15และ30ของทุกเดือน ในช่วงแรกได้ผลตอบแทนจริงเธอจึงลงเงินซื้อหุ้นเพิ่มและนำอาคารพาณิชย์ไปทำเรื่องขายฝากกับนายทุนโดยมีนายหน้าคนหนึ่งดำเนินการให้แต่สุดท้ายโฉนดที่ดินดังกล่าวกลับถูกขายขาดที่ผ่านมาเธอพยายามร้องเรียนไปหลายหน่วยงานแต่ก็ไม่มีความคืบหน้า
จริงอะวันที่ไปเซ็นเอกสารมันไม่ใช่ เขาไม่ทำขายฝากกับเรา แต่ว่ามันกลายเป็นขายขาดเขาไปเลย ตึกเรามันเกือบ4 ล้าน แต่ว่าเราได้เงินมาจริงๆอะแค่1.5 ล้าน ตอนที่ไปเซ็นคือเราไม่ได้อ่านนี่คะแล้วก็ไว้ใจนายหน้าคนนี้ แล้ว มาดูเอกสารอีกทีมันกลายเป็นขายฝากไอ้ขายขาดให้เขาไปแล้ว แล้วเราก็ทวงเขาว่า บอกพี่มันเอกสารมันไม่ใช่ มันเป็นทำไมพี่ไม่ทำขายฝากให้หนูอะไรเงี้ย เขาก็ บอกว่าเออนายทุนอ่ะเขาไม่มีอะไรหรอกเขาเก็บแต่ดอกอะไรเงี้ย เลยมาแค่3 เดือนอ่ะเขายึดตึกไปเลย ไล่คนเช่าเราออก แล้วบ้านเราอ่ะมัน4 ล้านมันไม่ใช่1.5 ล้าน คือเราโดนแบบเป็นโดมิโนตั้งแต่เรื่องหุ้นเทียนเทียน พอหุ้นเทียนเทียนแล้วก็มาโดนบ้านด้วยก็จากล้านหนึ่งก็กลายเป็น4 ล้านนะที่โดนไปอ่ะ
แม้การแก้ปัญหาและการช่วยเหลือผู้เสียหายแชร์ลูกโซ่เป็นวาระแห่งชาติ เนื่องจากมีประชาชนได้รับความเดือดร้อน จากการถูกฉ้อโกงจากแชร์หลายวง แต่ปรากฏว่าแชร์ลูกโซ่ยังเกิดขึ้นจำนวนมาก ในขณะนี้มีผู้เสียหายไม่ได้รับความคุ้มครอง ซึ่งวันนี้หลายหน่วยงานเร่งหามาตรการแก้ไข และออกมาตรการเชิงรุก เพื่อป้องกันและปราบปรามมิจฉาชีพที่อาศัยช่องว่างทางกฎหมาย และใช้เทคโนโลยีพัฒนาการหลอกลวง